กูกำลังออก จะได้แล้วมากูตายวันนี้แม่ โอ้ยสวัสดีค่ะ
ผีหลอก
แล้วท่านตาย
เอาก็ท่านตายจี
แล้วหัวตะเปีย
โอ้ยโอ้ยคนยังหนังมันคือคนตายแต่ละแม่
โอ้ยแต่คนตายงามปานนี้กูมีผ้ากันตายเป็นหยังสูนะ
เอา
งามพะนะ
เคยเห็นแต่อยู่ในแผ่นซีดีขากับว่าโค้งปานใดได้ล่ะเนาะ
เออ
แม่นแล้ว
บัดเท่ามาไอ้เจ้าจะคอยโค้งออกโค้งออกวะนี่
โอ้ยคนขวางคนขวางตัวอีหลา
ดี
มาน้ำลูกน้ำเต้ามาลูกมาในน้ำโต
มา เออแนะนำตัวกับพี่กับน้องสะก้อนและการเก่งจบลง
เออ รอบแรกจบลงแล้ว
จ้า
รอบต่อไปเป็นรอบมวน
เออเอารายงานตัวกันผู้แรกแม่
ดิฉันแหละค่ะ ยายฟ้าแสนสวยสวัสดีอีกครั้งค่ะ
โอ้ย
จะเป็นหรอก
เป็นมากน้องเอาผู้ต่อไป
กับผมผู้ใหญ่ชาลีฮอลิเดย์ครับผม กับลงแถบตักที่รักแฟนเพลงทุกน้องทุกคนทุกคนเด้อ
จ้า
ผู้ใดรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออเฮาดีบัดนี้
เฮากับผู้มารุ่นเพิ่น
เอา
เอาละ
แต่พอเยสลี่ก็ได้เสียงปรบมือซ้ำนั่นนี่
บ่เป็นหยังเฮาก็เอาซ้ำตบนั่นละ
เออ
ใส่ใจตบในเด้อมือนั่นแนะนำตัวกันห้องคือได้แง่งรถเป็นหยัง
เอาว่ามา
สวัสดีค่ะ น้องซีเกมเสียงอีสานค่ะ
เห็นว่ามีผู้ตบอยู่
ปล่อยมาอยู่บัดนี้
สาธุแม่ผู้ใดบ่ตบคอยหำบ่แข็งเลย
ว้าย
สวัสดีค่ะน้องสมอรถเดียวค่ะ
คิวกูละติกูก็เป็นใจว่าดีปานใดมื้อนี้อ่ะผู้การช็อปเปอร์เจษฎากรสวัสดีค่ะ เห็นว่าเริ่มเมื่อยแล้ว
ผู้สุดท้ายเฮ็ดจังได๋สิมีคนตบ
ว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง
ตบให้อีนางแห้งๆนะเด้อโอ้ยกูหนวกหูเสียงเจ้าของดิเอาผู้สุดท้ายผู้น้องว่าสาวแต่แว่นเสียงอีสานสวัสดีค่ะ
อันที่ตบแห้งๆว่าเป็นเอาแหละกูเมื่อยบ่
ผู้ทั้งนอกเข้ามาเริ่มมวนแล้วมวนแล้ว
จ้า
บริษัทก็ดีบ่ทันเด้อ
บ่ท่านบ่ท่านเด้อเอาเปล่าเอาไปดิพาพี่น้องมวนซะเป็นอย่างพี่น้องเอามาแล้ว
ผู้บังหมอลำมาแล้ว
นี่แหละเนี่ยมาหาแต่ปัญหาเราไปกูกับขึ้นภูเขา
ย้ายฝ่ายมาย้ายฝ่ายมา
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณที่มากินมาท่านน้ำซุปตุกไข่เด้อ
โอ้ย
จ้าจ้าจ้าคนหนองคาย
คนหนองคาย
มาบึงการหนองคาย
ขอบคุณพี่สาวจากบึงกาฬนะคะ
มีคนร้อยเอ็ดจะคนมาอยู่นี่ร้อยเอ็ดมาบ่ร้อยเอ็ดโอ้มาอยู่สามคน
ร้อยเอ็ดจะมาไปอยู่ไก่หมูแท้
อุดรมาบ่อุดรมาบ่
เอาถ้าพี่น้องมวลซืนว่าแท้ก็แล้วกันพี่น้องค่ะช่วงแรกอ่ะลงซาคนไรใจมอบให้พี่น้องทุกคนทุกคนก็แล้วกันค่ะ ไอ้กูเปลี่ยนไม่เนี่ยมันดังในตัวนี้
ไม่อย่าง
เออมันยังได้ยินเสียงจากของ
อีโอมคือนั่งหนาแต่ว่า
ลมซาคนหลายใจมอบให้พี่น้องสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มอบให้ไม่ออกสมอน้องใส เอา ออกโอ เป็นห่วงกลม คือสายลมลมเกลา จากก็เป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้องแม่ป่า มาคือบาดอกผักแห้ง สาวหัวใจแรกขึ้นปอดอายว่าพ้นไกล หรือเขามีหลายใจจนว่าสาย ไอ้ลม บอ ว่าเป็นผู้เดียวกันเสียง ลมสาคนไรใจมาไปสำหรับอสมน้องใสกันละกันค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะพี่น้องเด้อเอาป้อนหวานหวานน้ำกันค่ะ สายดูเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาดึง หัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนอาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสาอย่างน้อสายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาทีฤดีคนคอยไปบ้านจำคำอายสัญญาใจได้ไว้ก็ลา คนอื่นบอกนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา ใจ ชึกฮึกฮึกฮึกอ่ะฟ้อนน้ำกันพี่น้องค่ะ โทรหาอายเสบบ้างจะเทือโทรหาอายเสบบ้างจะเทือหมดเอาเรือเท่าดอนเนียนเสโตคนโอว่าเงาทักไอ้บอสิพองอของเรือสิก็ไอ้มองอยู่หน้ากับน้องใส่ลมบอกคือเดินใจบ้าหอดแล้วนะหอดย้ำละนาตั้งของไอ้บ่คือ หอดตื่นนอนตื่นขับบ้าน ว่าไปพ่อหน้าอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรโทรได้ก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแหงคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบอกคอยรับสา ย บ่ฮู้ว่าไผโทรมา ดูที่ทางละสัญญาให้เปลี่ยน ดูที่ทางละสัญญาให้เปลี่ยน สายลมเปียกก็ต้องเป็นบ่หลอกแล่นกองอยู่นา สายลมสาเมื่อออกพรรษา เสียงลมพัดสาว่าไอ้มีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นั้น ไอ้ลืมไอ้สาคนมาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเฝ้าใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาละฮักเขาคงลม สัญญาละฮักเขาคงลม ฟังเสียงลมตึงตึงฟังตา อยากให้อ้ายมายืนยันแก่ใจ จากมือใดบ่นอนอ จะรอก็ได้บ่น่าอาย จะอยู่หรือไปก็ได้ยินจากปาก อ้ายยังมากไอ้ลมสาได้สาผู้สาววักน้อยหลายใจ อยากอายบ้านเอ เอาจวดต่อหน้า
สวัสดีค่ะ ขอเสียงพี่น้อง
ฝากลูกสาวไปนำเด้อพี่น้องเด้อ น้องเอปีนี้เสียงอีสาน
อีละอีอีออลมหมุนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดเป็นสีส้มอารมณ์ อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นลูกตา แล้วแต่เสียงไอ้ที่ซอปากลม แล้วแต่เสียงไอ้ที่ซอปากลม อยากพ้ออยากชมละคือสิเป็นบุญตา กดไปท่าเขาลงคนเทพี กดไปท่าเขาลงคนเทพี คือในไอ้นี่คันซอไอ้ส่งมา เหมือนกับว่าโดนนะจังไงยังว่าเป็นคือลมที่กว้างของสอ สาวในบ้านก็คือกันนอก สาวในบ้านก็คือกันนอก สักครู่สักทีคันซอไอ้บ่ดัง หรือหากตั้งใจเพียงให้หัดยากก็เป็นอาชีพช่วงของสอ ละอ่อนอีอ่อน ละอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อน ตักสายไล่ห่าวแทบพี ตักสายไล่ห่าวแทบพี จังแม่นอ้ายสีวานีนอ